เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ่ายวีดีโอด้วยมือถือให้เหมือนงานโฆษณาแบบนี้ เขาทำกันยังไงปะเดี๋ยวทำให้ดู อุปกรณ์ที่ใช้ โหลแก้วสี่เหลี่ยม กับน้ำขวดใหญ่ครับ ขั้นตอนแรกวางสินค้าที่เพื่อนๆอยากถ่ายบนกอหญ้าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากล้องกัน เพื่อนๆเปิดแอปกล้องขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเลือกถ่ายวิดีโอแบบ slow motion มุมบนด้านขวาจะมีการปรับแต่ง frame rate แบบสูงสุดทั้งใน
เลือก
iPhone และ Android เลยนะครับ ผมเลือกใช้แบบ สองร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นเพื่อนๆกดล็อกโฟกัสที่ตัวสินค้า
สิบ ปรับ
ลดความสว่างลงเล็กน้อย ขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนๆนำโหลแก้วครอบลงไปแบบนี้ครับ กดอัดวิดีโอแล้วเริ่มเทน้ำขวดใหญ่ลงไป พยายามเล็งสินค้าให้อยู่บริเวณกลางเฟรมนะครับได้วิดีโอมาแล้วกดตัดต่อใส่เสียงและนี่คือวิดีโอที่ได้
เมื่อ
ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป